เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพครับ กับผมนายธวัช สุริยภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดน ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลพื้นฐาน เพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบดังนี้ครับ
โรงเรียนบ้านโดนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ 6 ตำบลแวงดง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 124 คน ประกอบด้วย นักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 16 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 82 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 26 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ดังนี้ ผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 9 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน นักการภารโรง 2 คน เมื่อปีพุทธศักราช 2555 โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมการเลี้ยงไก่สามสายเลือด กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมการเลี้ยงกบ กิจกรรมการเลี้ยงหมูป่าลูกผสม กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า จากการดำเนินโครงการดังกล่าว ทำให้นักเรียนได้ฝึกวิชาชีพ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ ส่วนผลผลิตที่ได้จากโครงการ โรงเรียนนำไปส่งเสริมสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารอย่างเพียงพอและมีคุณภาพ การระดมทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านดนร่วมกับคณะศิษย์เก่าและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานผ้าป่าการศึกษา เพื่อระดมทุนมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากการระดมทุนดังกล่าว ทำให้สามารถพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. จัดซื้อคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงจำนวน 20 เครื่อง และติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต 2. สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กต่อเชื่อมจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน 3. ปรับปรุงระบบประปาภายในโรงเรียน 4. จัดซื้อเก้าอี้นักเรียนทดแทนที่ชำรุด จากการร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนบ้านโดนมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านโดนเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดดังนี้ ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ศึกษาและรับทราบนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 โรงเรียนชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน โดยใช้โทรศัพท์แอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook ภายใต้เงื่อนไขของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดมหาสารคาม และจากการสำรวจความพร้อมการเข้าถึงการเรียนของนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านโดนมีแนวทางในการจัดรูปแบบการเรียนดังนี้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านโดนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยมอบหมายหนังสือเรียน พร้อมแบบฝึกหัด ใบความรู้ ใบงาน เป็นรายสัปดาห์ ภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครองและครูอย่างใกล้ชิด ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook LINE Google Form ผู้บริหารและครูติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. ออกเยี่ยมบ้านเพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียน 2. มอบหมายใบงานแบบฝึกหัดให้นักเรียนเป็นรายสัปดาห์ 3. นัดพบทุกสัปดาห์ เพื่อติดตามความก้าวหน้า ตรวจแบบฝึกหัดใบงาน หรืองานอื่นที่มอบหมาย 4. ใช้แอปพลิเคชัน Facebook และแอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง แนวทางการพัฒนาโรงเรียนในอนาคต โรงเรียนบ้านโดนมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติสุขในสังคม โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ก.
ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ